สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าการจะเลือกทรงผมให้มันเป๊ะเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของดวงเลยนะ จริงๆ แล้วมันมีเหมือนกับรหัสลับซ่อนอยู่ครับ และวันนี้แหละเราจะมาถอดรหัสนี้ไปด้วยกัน นึกภาพตามนะครับ เรานั่งอยู่บนเก้าอี้ตัดผมแล้ว แล้วก็แบบเกิดอาการสมองตัน ไม่รู้จะบอกช่างว่าอยากได้ทรงอะไรดี คือมันมีความกดดันเบาๆเนอะว่าต้องเลือกทรงที่มันใช่จริง ๆ ผมว่าโมเมนต์แบบนี้หลายคนต้องเคยเจอแน่นอน แต่รู้ไหมครับ เคล็ดลับจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องไปวิ่งตามเทรนด์ล่าสุดตลอดเวลานะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจพิมพ์เขียวของตัวเองต่างหาก ซึ่งเอาเข้าจริง มันเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมาและมีเหตุผลมากๆเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องนี้เลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของใบหน้าของเรานี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวสู่ทรงผมที่ใช่ที่สุด คืออย่างนี้ครับ สิ่งที่พวกสไตลิสต์มืออาชีพเขาทำกันเนี่ย เขาเรียกว่าการวิเคราะห์รูปหน้า มันคือเทคนิคการจับคู่ทรงผมให้เข้ากับโครงสร้างใบหน้าของเรา เพื่อสร้างความสมดุล แล้วเป้าหมายหลักเลยนะ คือการใช้เส้นผมเนี่ยแหละครับ สร้างภาพให้ใบหน้าของเราดูมีความสมดุล ใกล้เคียงกับรูปไข่มากที่สุด เพราะอะไรนะล่ะครับ ก็เพราะว่ารูปทรงนี้แหละครับ ที่มีสัดส่วนลงตัวที่สุดในทางความสวยความงาม อ่ะ ลองมาดูตารางนี้กันครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเลย อย่างคนที่มีใบหน้ากลม ที่ความกว้างกับความยาวมันจะพอๆกันเนี่ย เป้าหมายของเราก็คือต้องทำยังไงก็ได้ให้หน้าดูยาวขึ้น หรือถ้าเป็นคนหน้าเหลี่ยมที่มีกรามชัดๆ ใช่ไหมคะ ทรงผมที่ใช่ก็จะเข้ามาช่วยทำให้มุมต่างๆ เนี่ยดู soft ลง ดูนุ่มนวลขึ้น ส่วนคนหน้ารูปหัวใจที่หน้าผากจะกว้างกว่าช่วงกราม เคล็ดลับก็คือการเพิ่ม volume ช่วงล่างของใบหน้า เพื่อให้มันดูสมดุลกันนั่นเองครับ พอเราเข้าใจหลักการคร่าวๆแล้วนะครับ คราวนี้มาถึงส่วนที่สนุกที่สุดกันแล้ว เราจะไปดูกันว่าทรงผมฮิตๆที่เห็นกันอยู่เนี่ย เขาเอาหลักการพวกนี้ไปใช้สร้างสไตล์เท่ๆกันได้ยังไงบ้าง ทรงแรกเลยนะครับ ผมว่าหลายคนต้องรู้จักแน่นอน Layer Cut Layer Cut ครับ เป็นทรงที่ฮิตมาก เพราะมันช่วยเพิ่มมิติให้เส้นผมได้ดีจริง ๆ จุดเด่นของทรงนี้เลยก็คือ มันเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีใบหน้ากลมกับหน้าเหลี่ยมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการตัดไล่ระดับเนี่ย มันจะช่วยลดความหนาของผมลง แล้วก็ช่วยพรางกรอบหน้าได้ดีมาก ผลที่ได้ก็คือ ใบหน้าจะดูเรียวขึ้น แล้วก็ดู soft ลง ไม่ดูเป็นเหลี่ยมเกินไปครับ ต่อกันเลยกับทรงที่เรียกว่า คลาสสิกตลอดกาล ปอมปาดัว แพมพาดัวครับ ทรงนี้บอกเลยว่ามีเสน่ห์แบบวินเทจที่เท่ไม่เคยเปลี่ยน ทรงนี้เนี่ยคือเกิดมาเพื่อคนหน้ากลมเลยก็ว่าได้ค่ะจำได้ไหมครับว่าเป้าหมายคือการทำให้หน้าดูยาวขึ้น ปอมปาดัวนี่แหละตอบโจทย์เป๊ะๆ เพราะการเซ็ตผมด้านบนให้มีvolume สูงๆ มันจะช่วยยืดใบหน้าในแนวตั้งทำให้หน้าดูยาวขึ้น แล้วก็ช่วยลดความกลมของใบหน้าได้แบบเห็นผลชัดเจนเลย ข้ามมาฝั่งเอเชียกันบ้างครับ กับทรงผมสไตล์เกาหลีที่มาแรงสุดๆ ในยุคนี้ ทรงคอมมาคอมมานั่นเอง เอกลักษณ์ก็คือผมหน้าม้าที่ปัดให้โค้งๆ เหมือนเครื่องหมายคอมมานั่นแหละครับ ข้อดีของทรงนี้ก็คือมันค่อนข้างจะ versatile นะครับ เข้าได้กับหลายรูปหน้าเลย โดยเฉพาะคนที่มีหน้ารูปหัวใจนี่จะเหมาะมาก เพราะว่าผมหน้าม้าที่โค้งๆ เนี่ย มันจะช่วยเพิ่มความ soft ให้ใบหน้า แล้วก็ดึงสายตาไปที่ดวงตาของเราด้วยทำให้ลุคโดยรวมดูทันสมัย มีสไตล์แบบโอป้าเกาหลีเลยครับ เอาล่ะ พอเราได้ทรงผมที่ถูกใจแล้ว เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะครับ การดูแลแล้วก็จัดแต่งทรงในแต่ละวันเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วมันต้องใช้อะไรบ้างล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมนะครับ หลักๆ เลยก็จะมีอยู่ สาม ตัวให้เลือกใช้ตามลุคที่เราอยากได้ ถ้าอยากได้ลุคแบบเปียกๆหน่อยหรือเงาๆ แล้วก็ให้อยู่ทรงแบบแข็งแรงทนทาน ก็ต้องไปที่เจลครับ แต่ถ้าอยากได้ลุคที่มันดูเป็นธรรมชาติ ด้านๆ ไม่เงามาก แล้วก็ยังขยับได้นิดหน่อย ก็ต้องเป็นแว็กซ์ครับ ส่วนตัวสุดท้าย pomade อันนี้จะให้ความเงาที่สวยงาม แล้วก็มีข้อดีคือเราสามารถปรับเปลี่ยนทรงระหว่างวันได้ด้วย โอเคครับ ทีนี้เราจะขอเปลี่ยนมุมมองกันสักหน่อยนะครับ เราจะลองเข้าไปดูในโลกของคนที่เป็นคนสร้างสรรค์ทรงผมให้เรากันบ้าง มาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดและแรงผลักดันของอาชีพช่างทำผมกันครับ เรื่องนี้ไม่ใช่การคาดเดานะครับ เพราะว่ามีงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เมื่อปี สองพันสิบแปด เขาได้ลงไปศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลยครับ คือเรื่องของแรงจูงใจของช่างทำผมมืออาชีพ แล้วผลที่ได้ก็น่าสนใจมากครับ เขาพบว่าปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้คนเลือกอาชีพนี้เนี่ย มันคือแรงผลักดันจากข้างในล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกส่วนตัว passion หรือความชอบ ลักษณะของงานที่ท้าทาย ไปจนถึงความต้องการที่จะเติบโตในสายอาชีพนี้ครับ สรุปง่ายๆก็คือ นี่เป็นอาชีพที่ขับเคลื่อนด้วย passion จริง ๆ ครับ มันคือความรักในการได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็ความต้องการที่จะมีอิสระ และเติบโตในเส้นทางของตัวเอง ฟังแบบนี้แล้วมุมมองที่เรามีต่อช่างทำผมนี่เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับ ในเมื่อทรงผมมันเป็นเหมือนกับการบอกเล่าเรื่องราวของเราได้คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดก็คือ แล้วทรงผมทรงต่อไปของคุณ จะบอกเล่าเรื่องราวอะไรล่ะครับ